ค่ะกลับมาติดตามเกาะกระแสโลกกันต่อค่ะ
ปี 2013 นะครับ ปีนี้ถือเป็นปีที่เป็นการครบรอบ 10 ปีนะครับที่สหรัฐอเมริกานั้นได้ทำสงครามเข้าไปโค่นอำนาจซัดดัมฮุสเซนในอิรักนะครับ แล้วก็แม้ว่าสถานการณ์ในตอนนี้ที่กรุงแบกแดดนั้นจะค่อนข้างจะดีขึ้นนะครับ แต่ทว่าเนื่องจากว่ามีการสั่งถอนทหารอเมริกันนั้นออกจากพื้นที่แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ทว่าสภาพความเป็นอยู่บ้านเมืองต่างๆ ยังคงมีร่องรอยที่เกิดขึ้นจากภัยสงครามเป็นจำนวนมากอยู่ครับ
ค่ะเรื่องของสาธารณูปโภคนะคะก็ยังไม่มีการพัฒนาเท่าที่ควรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำไฟฟ้ารวมถึงถนนหนทางค่ะต้องบอกว่าผู้คนยังใช้ชีวิตด้วยความยากลำบากเดี๋ยวเราไปติดตามชีวิตของผู้คนที่แบกแดดกันค่ะ
แม้จะผ่านไป 10 ปีแล้วนะครับ แต่ว่าประชาชนชาวอิรักนั้นยังคงต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยความกังวล ว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหตุระเบิดที่มักจะเกิดขึ้นเป็นประจำนะครับยังคงมีเหตุการณ์ระเบิดที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
อือฮึ
แม้ว่าเวลานี้สถานการณ์ในประเทศนั้นดูจะสงบลงแล้วนะครับ ผู้คนนั้นก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วก็ตาม
ค่ะ
แต่ก็ยังไม่สามารถไว้วางใจได้ทั้งหมดนะครับ ประกอบกับสถานการณ์สภาพบ้านเมืองนะครับซึ่งถูกทำลายจากภัยสงครามที่เกิดขึ้น ยังคงทำให้ผู้คนนั้นนึกถึงเหตุการณ์ที่เลวร้ายเมื่อ 10 ปีที่แล้วอยู่อย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะวิลเลียมวาดาค่ะเป็นประธานองค์กรเพื่อสิทธิมนุษยชนค่ะเขาอาศัยอยู่กับครอบครัวในเขตกรีนโซนหรือว่าเรียกว่าย่านปลอดภัยในกรุงแบกแดดก็ให้ความเห็นค่ะว่าเรื่องของการพัฒนาบ้านเมืองเนี่ยเป็นไปอย่างล่าช้าจริงๆแม้ระยะหลังอาจจะเกิดเหตุร้ายน้อยเมื่อเทียบกับช่วงปี 2006 ถึง 2007 แล้วก็เขาบอกด้วยค่ะว่าความจริงแล้วประชาชนเนี่ยอยากจะใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายแบบปกติแต่ว่าขณะนี้เนี่ยในเมืองก็ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้บริการที่จำเป็นอย่างเช่นน้ำสะอาดไฟฟ้ารวมถึงถนนที่สมบูรณ์ค่ะ
ครับ ปัญหาเรื่องของสาธารณูปโภคนั้น ซึ่งเป็นความต้องการขั้นพื้นฐานนะครับของคนในอิรักนั้นยังคงมีปัญหาอย่างต่อเนื่อง
อืม
น้ำก็ไม่พอใช้นะครับสำหรับการอุปโภคบริโภครวมถึงเรื่องของไฟฟ้า
ค่ะ
มีการจำกัดเวลานะครับในการใช้ไฟฟ้าเนี่ยเพียงวันหนึ่งเนี่ยน้อยมากนะครับเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น
อือฮึ
มีเฉพาะบางพื้นที่นะครับที่สามารถให้ใช้ไฟได้มากกว่า 10 ชั่วโมง แต่ก็เป็นพื้นที่บางส่วนเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
10 ชั่วโมงนี่ถือว่าเยอะแล้วนะครับสำหรับคนในอิรัก
อืม ค่ะ
เนื่องมาจากว่าโรงไฟฟ้าในอิรักนั้นสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้วันหนึ่งเพียงแค่ 8,800 เมกะวัตต์เท่านั้นนะครับทั้งที่จริงนั้นความต้องการต้องมากถึงราวๆ
อืม
14,000 เมกะวัตต์ช่วงเวลาที่เหลือนะครับประชาชนนั้นจึงต้องหาทางปั่นไฟด้วยตัวเองซึ่งถือเป็นปัญหาใหญ่นอกจากเรื่องน้ำเรื่องของไฟแล้วก็เป็นปัญหาใหญ่ที่ไม่แพ้เรื่องของการว่างงานเช่นเดียวกัน
อืม ค่ะส่วนชีวิตความเป็นอยู่ของเด็กๆค่ะก็ถูกจำกัดอิสรภาพเหมือนกันเนื่องจากผู้ปกครองยังคงไม่มั่นใจเรื่องความปลอดภัยแล้วก็ไม่อนุญาตให้ลูกๆของตัวเองออกมาข้างนอกบ้านถ้าไม่จำเป็นค่ะอย่างเช่นนัชมาวาดาค่ะเป็นหนึ่งในเด็กวัยรุ่นที่ไม่สามารถออกไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนๆได้เธอบอกว่าอยากจะมีชีวิตเหมือนกับเด็ก
أكثرية المرات
ในประเทศอื่นๆแต่ว่าในอิรักเนี่ยก็เข้าใจ
يصير انفجار أو فد شي بالطريق
ว่าสถานการณ์
وحياتنا مو طبيعية، يعني ما نطلع إلا
แตกต่างกันออกไปแต่ว่า
الأشياء الضرورية من البيت، وما نعيش مثل باقي أطفال العالم، لأنه
10 ปีผ่าน ไปแล้วค่ะก็ยัง คงใช้ชีวิตอย่างไม่ เป็นอิสระ ถ้าจะติดต่อหรือว่าพูดคุยกับเพื่อนต้องใช้โทรศัพท์หรือว่าทางโซเชียลเน็ตเวิร์กเท่านั้นค่ะ
هنا بالعراق الطفل مقيد.
ก็มีข้อตกลงกันนะครับที่เกิดขึ้นหลังจากการสงบศึกแล้วก็หลังจากที่สงครามได้ยุติลงนะครับระหว่างสหรัฐกับทางอิรักนะครับว่าสหรัฐนั้นจะต้องช่วยเหลือนะครับในการช่วยอิรักนั้นทนุบำรุงแล้วก็พัฒนาประเทศนะครับหลังจากสามารถโค่นอำนาจซัดดัมฮุสเซนได้สำเร็จแล้วนะครับแต่ว่ากลับกลายเป็นว่าอิรักนั้นเกิดการแบ่งแยกมีกลุ่มมีก้อนมีเชื้อชาติมีชนชาติที่มีการแบ่งแยกมากไปกว่าเดิมนะครับปัจจุบันนั้นก็จะมีกลุ่มใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลุ่มชีอะห์
อืม ค่ะ อืม
กลุ่มที่นับถือนิกายซุนนีรวมถึงกบฏชาวเคิร์ดด้วยนะครับยังคงมีอยู่บางส่วนซึ่ง
ค่ะ
هناك يعني خلل كبير
นักวิเคราะห์ ทางการเมืองนั้นก็โทษสหรัฐอเมริกานะครับว่า
تتحمل الإدارة الأمريكية إنهاء التركة التي تركتها التركة القبلية،
เป็นต้นตอเป็นต้นเหตุของความแตกแยกที่เกิดขึ้นใน
هي من
อืม
ปัจจุบันพร้อมทั้งชี้ว่าสหรัฐ
أسست للتقسيم، هي من أسست للفدرالية، هي من أسست للمحاصصة الطائفية البغيضة،
นั้นมุ่ง จะแสวงหา ผลประโยชน์มากกว่าที่จะจริงใจแล้วก็จริงจังในการ
อือฮึ
هي التي من تركت الكثير
แก้ปัญหาครับ
ค่ะและใน ขณะนี้ค่ะก็กำลังเป็นที่กังวลด้วยว่ากลุ่มก่อการร้ายกำลังรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะสร้างความปั่นป่วนในเมืองอย่างเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะก็เกิดเหตุคาร์บอมหลายระลอกโดยที่พุ่งเป้าโจมตีไปที่ชุมชนของชาวชีอะโดยเฉพาะก็มีผู้เสียชีวิตถึง
يسرقون أموال العراق.
60 คน
ครับ
ซึ่งเชื่อว่าเป็นฝีมือนะคะของกลุ่มอัลกออิดะค่ะทำให้ในปัจจุบันนี้เฉลี่ยแล้วชาวอิรักที่เสียชีวิตไม่ต่ำกว่าเดือนละ 300 คนซึ่งหากเป็นเช่นนี้ต่อไปค่ะนักวิเคราะห์ทั้งหลายก็มองว่าเรื่องของการพัฒนาบ้านเมืองต่างๆก็คงเป็นไปได้ยากแล้วค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่ยังคงต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ต้องดูแลเรื่องของความปลอดภัยเป็นอย่างแรกด้วยควบคู่ไปกับการดูแลสาธารณูปโภคต่างๆนะครับโดยที่สงครามอิรักนั้นเกิดขึ้นนะครับเมื่อวันที่ 20 มีนาคมในปี 2003 นะครับซึ่งนับตั้งแต่นั้นมามีผู้ที่ต้องสังเวยชีวิตจากสงครามในครั้งนี้เนี่ยมากถึง
ค่ะ
120,000 คนด้วยกัน
แล้วก็มีความคิดเห็นหลายฝ่ายค่ะอย่างไปสำรวจความคิดเห็นของชาวอเมริกัน
ครับ
ตอนนี้เกินครึ่งเขาบอกว่าความจริงไม่เห็นด้วยเลยกับสงครามที่สหรัฐบุกเข้าไปในอิรักแล้วก็บอกว่าเป็นความผิดพลาดนะคะของการตัดสินใจของรัฐบาลอเมริกันค่ะ
ช่วงนี้พักสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อครับ